ปั่นปั่นเท้าถีบถีบถีบ ถีบปั่นปืดปั่นเลย ปั่นยังอ่ะขาถีบปั่นดิ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ ไงคะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ หันมาทางกล้องกล้องอยู่นี่หันมาทางกล้องค่ะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ อันโชว์พุงน้อยๆเหรอ คุณโชว์พุงน้อยๆเหรอคะคุณ ไหนขอ โชว์พุงน้อยๆ ทำไมอ่ะ เก็บขยะทิ้ง ไปไหน เก็บขยะ เก็บไปทิ้งใส่ถุงขยะ โอเคเก่งตบมือตบมือ นี่ไงขยะนี่มีอีกนี่เศษใบไม้อยู่นี่นี่ไง นี่ค่ะเก็บค่ะ เก็บตรงนี้นะคะ เก็บค่ะนี่ไงเศษใบไม้เก็บไปใส่ถุงขยะค่ะ ใช่ เก่งมากตบมือตบมือ อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะ ไหนหันหน้ามาทางนี้สิขอดูตัวหน่อยขอดูชุดหน่อยค่ะ <laughs> พุงเด่นเลยเนาะเราอะ พุงเด่นเลย เด่นดู <laughs> ปิดพุงหน่อยปิดพุงหน่อยเออปิดพุงหน่อย อ๋อมันไม่ปิดพุงเสื้อมันลอย <laughs> นี่ตลกอะ ตลกของขวัญอะ มาหันมา หันมาหันมาหากล้องสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปละบ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งจุ๊บสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีลาก่อนค่ะสองข้างสี่มือสองข้างถือมือสองข้างค่ะ มือสองข้างสวัสดีค่ะเอาอีกข้างหนึ่งมาสวัสดีนี่ข้างนี้ปล่อยแล้วก็สวัสดีสองข้างค่ะ การปัดผมขึ้นเลยนะ สวัสดีค่ะก่อน จะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน เร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว เร็วของขวัญ ปั่นมาสิ ปั่น ปั่นมาหนึ่งสองสามอืด ทำไมปั่นถอยหลัง ปั่นเดินหน้า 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 ปั่นได้ไหม ปั่นเดินหน้า เดี๋ยวทำผมให้ใหม่ก่อน
ปิ๊บปิ๊บ บุ้มบุ้ม
มือก็ถือกล้องอีก อันนี้ไปจริงๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ